วันนี้ก็
อันนี้เจ้าภาพหลักครับ
อยู่กับพ่อหลวงนะ วันนี้แม่เชฟก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านเนาะพ่อหลวงเจ้าทุกทั่วไทยที่ชมอยู่ก็ดีไม่ชมอยู่ก็ดีวันนี้ก็เราก็มีงานบุญเนาะเป็นงานสรงน้ำพระธาตุแล้วก็
ครับ ครับ สรงน้ำพระธาตุครับ
บูรณะวัดวาอาราม บริษัท kingcrab ซัพพลายร่วมกับหมู่บ้านของเราเนาะ
อเมริกาครับ
โดยผู้นำหมู่บ้านของเราพ่อหลวงหรือผู้ใหญ่บ้านนะคะ
บูรณะวัดล้างที่หนึ่งครับ
แล้วละ ลงวัดล้างแล้วก็
วัดทุ่งล้อมครับ
ไอการบูรณะวัดก็ดีช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสก็ดีเนาะ
ครับ
ทางเราก็จะ
คนเฒ่าคนแก่ในชุมชน
ในชุมชนเราก็จะ ทำความดีเรื่อยๆขึ้นไปนะคะ วันนี้ไม่ใช่ก็ได้มางานบุญก็ สวัสดีพ่อหลวงเนาะแล้วก็กับสวัสดีทุกท่านขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญมีอายุวันนะสุขภาละและก็ สุขภาพแข็งแรงบุญอันใดก็แล้วแต่ที่เราได้ร่วมกันทำ
ให้
ขอส่งต่อให้ทุกท่านที่ชมอยู่
ทุกท่าน ครับ
เนาะมีความสุขพ่อหลวงอวยพรหน่อย
ครับ
อวยพรให้
ก็ ปีนี้เป็นปีงูทองนะครับขอให้สุขภาพทุกท่านแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยรวยเหมือนเชฟนุชนะครับเฮงๆรวยๆขอบคุณครับ
สาธุพ่อหลวงก็รวยๆแล้วเจ้าสวัสดีเจ้า สาธุสาธุค่ะอนุโมทนาบุญค่ะ
ครับวันที่ 19 มาพบกันใหม่
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
จะพรหมจริยัญจะอริยสัจจานัง
รักษา แก่ปัสสะตาทางโว
อันนี้ก็ขอมอบนะพี่นะ อันช่วยเลี้ยงโรงทานอีกทีหนึ่งเลี้ยงพระเลี้ยงโรงทานทำบุญ นะเจ้ารวยๆเฮงๆเอาสวัสดีเจ้า
โชคดีมีสุขเนอ รวยรวยรวยเนอ
เจ้า เอาฟรีฟรีฟรี ขออ่านเรื่องก่อนประเดิม
เยอะในสกัดพลัง
สวัสดีเจ้าวันนี้ก็เลี้ยงโรงทานเลี้ยงพระเลี้ยงอย่างเรียบร้อยเลี้ยงไอติมทำการลดเด้ออ้าวจ่ายจ้าจ่ายไปมาแล้วฟรีฟรีจ้า โอ้ไปตักไง อันแรกอันแรกโอ้ เอาน้ำฝนกินเหรอ
โอ้มันเริ่มต้องแข็งอ่ะแล้วบอกแข็งมาด้วย
ค่ะแข็งขนมปังเบะ
น้ำฝน
แม่ตักก่อน
กินเลย
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
มาเลยไอติมฟรีจ้าไอติมฟรี เสียงก็มี วันนี้เราในนามตัวแทนของบริษัท kingcrab เนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็มาทำบุญเลี้ยงเพลพระทำบุญเลี้ยงโรงทานอะไรก็ว่าไปเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะบูรณะ พระธาตุ แต่วันนี้สรงน้ำไปก่อน <laughs> เราต้องไอ้สรงน้ำพระธาตุก่อนนะ ไปสรง อาบน้ำพระก่อน อุ๊ย ติดแขนเสื้อ อ้าวสาธุสาธุ ขอให้รวยๆเฮงๆกราบขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนและติดตามเนาะ
ค่ะ
บริษัท kingcrab ซัพพลายเนาะเราก็จะปรับปรุงพัฒนายิ่งขึ้นไป มีสิ่งใดให้แก้ไขก็ เราก็จะแก้พยายามปรับปรุงแก้ไขเนาะน้ำฝนเนาะ
ใช่ค่ะ
ให้ดีๆยิ่งขึ้นไปแล้วก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะเนาะ อนุโมทนาบุญค่ะ